สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจาก EP 13 นะคะ ที่เราสาธิตการ กราฟ บนตอ Euphorbia lactea นะคะ ซึ่งเจ้าหยกกำแพงเมืองจีน อันนี้เพื่อนคนจำได้นะคะว่าเขามีชื่อเรียกกันโดยทั่วไปว่า Euphorbia lactea cristata ที่มี Cristata ต่อท้ายก็เพราะว่าเขาเป็น ต้นไม้ที่มีการกลายพันธุ์นะคะ การกลายพันธุ์ก็คือการแบ่งเซลล์ที่ผิดปกติตามธรรมชาตินั่นเอง ดังนั้นเพื่อนจะเห็นว่าในต้นเดียวกันเนี่ยเขาสามารถที่จะ แตกกิ่งออกไปทางด้านข้างนะคะ คลี่ออกไปเหมือนกับพัด บางทีก็มองดูเหมือนกับงอนไก่ บางทีก็แทงขึ้นไปสูงขึ้นไปบนอากาศก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นในต้นต้นเดียวก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ในแต่ละต้นก็ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ จะไม่มีทางที่มีต้นใดที่เหมือนกันได้เลยนะคะ สีสันก็มีหลากหลายตั้งแต่สีเทาๆ สีเขียว สีชมพู สีเหลือง สีม่วงค่ะ ซึ่งสวยงามมาก เขาจะมีหนามซึ่งเกิดจากการ ลดรูปของใบเห็นนะคะกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป เจ้าหนามนี้ไม่เป็นอันตรายค่ะ เป็นหนามเล็กๆ ซึ่งจับต้องได้ แต่ต้องระวังในเรื่องของยางนะคะ ยูโฟเบียมียางที่เป็นพิษนะคะ ถ้าถูกผิวหนังก็จะระคายเคือง ถ้าเข้าตาก็ตาบอดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ ทำงานกับยูโฟเบียก็ควรจะสวมใส่ถุงมือเป็นการป้องกันด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้ เราได้ตัดกิ่งเอาไว้แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ผึ่งจนแผลแห้งดีแล้ว 6-7 วันนะคะ เราก็จะมา ปักชำกันค่ะ เนื่องจากเขาเป็นพืชที่ ต้องการความร่วนนะคะ วันนี้ดินที่ใช้ก็จะใช้อัตราส่วนทราย1และดิน1นะคะ ดินจะเป็นดินถุงธรรมดาก็ได้ หรือจะเป็นดินแคคตัสก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าใช้เป็นดินถุงก็ควรจะต้องร่อนสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าดินถุงก็จะมีส่วนที่เป็นดินแข็งๆเป็นก้อนๆค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมกระถางกันค่ะ วันนี้จะ ปลูกสาธิตสัก3กระถางก็แล้วกันนะคะ ที่เหลือนอกนั้นก็ขอเป็น นอกรอบไปเลยค่ะ เราก็จะรองก้นกระถางด้วย มะพร้าวสับนะคะ จุดประสงค์ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ดิน ทะลุออกไปก้นกระถางเวลาที่รดน้ำเท่านั้นล่ะค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ดินลงไป สามารถใส่ได้เกือบเต็มเลยนะคะ เนื่องจากเป็นการปักชำ ค่ะ เคาะข้างๆกระถางเพื่อให้ดินเขากระจัดกระจายตัวลงไปให้ทั่วถึงนะคะ วันนี้เราก็ทำแบบระบบโรงงานเลยนะคะ ทำทีเดียวทั้ง 3 กระถางก็จะทำให้การทำงาน รวดเร็วขึ้นนะคะ แต่บางคนอาจจะชอบทำทีละต้น ทีละต้น ทีละต้นให้เสร็จก็ แล้วแต่เลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเตรียม กระถางครบแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมสารอาหารให้กับดินไว้ก่อนนะคะ เวลาที่พืชเติมขึ้นโตขึ้นมาเขาก็จะได้อาหารเลยค่ะ วันนี้เราก็จะใช้ออสโมโคสูตร 13 13 13 นะคะ ซึ่งเป็นปุ๋ยละลายช้า 3 เดือนถึงจะเติมครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็สตาร์เกิลจี เพื่อที่จะได้เป็นการป้องกันแมลงไว้ค่ะ ผสมให้เขา กระจัดกระจายให้ทั่วนะคะ แล้วก็ปาดหน้าดินให้เรียบๆ จะได้สะดวกกับการปักชำด้วยนะคะ เอาละค่ะ ได้เวลาลงเสาเอกแล้ว มาเลยค่ะ เห็นนะคะ แผลแห้งดี แต่กิ่งก็ยังมีสารอาหารที่อยู่ครบเต็ม อยู่ยังสมบูรณ์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเขามีชีวิตรอดจนกว่าเขาจะ สร้างรากขึ้นมาดูดอาหารได้นะคะ วิธีปักชำ ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ เราก็แค่เกลี่ยดินให้เป็นหลุมเล็กน้อย แล้วก็ปักเจ้ากิ่งเขาลงไป ไม่ต้องลึกมากนะคะ ค่ะ กดดินรอบๆ เพื่อให้เขาประคองต้นให้อยู่เท่านั้นค่ะ อีก2ต้นนะคะ เห็นนะคะ เกลี่ยหลุมเล็กๆ อาจจะใช้นิ้วมือก็ได้นะคะ ฝังลงไปพอให้อยู่ค่ะ ต้นสุดท้าย ถ้าจะใหญ่เกินนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อน ใหญ่เกินค่ะ เดี๋ยวไปใช้กับกระถางที่ไซส์ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ต้นนี้แล้วกัน ต้นนี้จะมีรอยปาดอยู่ด้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรา ปาดไปใช้กับการ ต่อยอดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าแผลก็แห้งสนิทดีแล้ว จากนั้นเราก็จะโรยด้วยหินประดับ วันนี้จะใช้หินภูเขาไฟเบอร์ 00 นะคะ จุดประสงค์ก็เพื่อประคองต้นค่ะ เนื่องจากเขายังไม่มีราก เขายังไม่ยึดติดกับดินนะคะ เราก็ใช้เจ้าตัวนี้ละค่ะช่วยประคอง แล้วก็เป็นการป้องกันไม่ให้ดินกระเด็นเวลาที่รดน้ำด้วยนะคะ เคาะด้านข้างเพื่อให้เขาลงไปให้ทั่วถึง ค่ะหลังจากที่เราใส่หินประดับประคองต้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาเขาไปวางไว้ในบริเวณที่ร่มหรือลำไรนะคะ ในช่วงนี้ยังไม่ต้องรดน้ำนะคะ ทิ้งไว้เลยสัก 3 วัน ต่อจากนั้นเราก็จะใช้วิธีโชยน้ำนะคะ 3 วันโชยน้ำที 3 วันโชยน้ำทีค่ะ ไม่ต้องรดให้น้ำทะลุก้นกระถางนะคะ พอให้ดินมีความชุ่มชื้น ทิ้งไว้ประมาณ 1 เดือนนะคะ 1 เดือนเขาก็จะเริ่มออกรากให้เราได้ชื่นชมแล้วนะคะ เห็นนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าสำเร็จค่ะ เอาไปปลูกกันนะคะ เพื่อเอาไว้ใช้แจกจ่ายเพื่อนๆ เป็นของขวัญในวันปีใหม่ก็ได้นะคะ จะได้นำโชคลาภเข้ามาสู่บ้านนะคะ นำความรัก นำความร่ำรวยมาค่ะ หรือไม่ก็เอาไปประดับไว้ตามมุมต่างๆของบ้านนะคะ เป็นการช่วยฟอกอากาศแล้วก็ยังสามารถดูดซับรังสีจากคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะคะ ถ้าไปปักชำและมีคำถามก็เขียนถามมาได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ หรืออยากจะให้ข้อคิดเห็นคำแนะนำหรืออยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็เขียนมาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปของเรามาโดยตลอดนะคะ สำหรับวันนี้ All About Cactus Channel by Anne ขอสวัสดีไปก่อนนะคะ